นทีจะเป่าเค้กไหม ไม่จ่ายตังค์แล้ว
ได้แล้วค่ะอาหารทะเล
ที่ทำอะไร ที่จะทำช่วยแม่เหรอ
มาให้แม่
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อืมอร่อยมากเลย ที่ถ่ายกล้องหน่อย วันนี้วันเกิดนทีนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านที่กำลังรับชมครับสวัสดีหน่อย ครับที่กำลังรับชมช่อง อ่าคุณ NamKang นะครับ วันนี้นทีจะพาทุกท่านไปตลาดครับไปทำ
Okay.
ไปซื้อของมาเตรียมงานวันเกิดนทีเป่าเค้กไหม นทีจะเป่าเค้กไหม เป่าไม่เอ่ย เป่าอย่างนั้นเหรอ โอเคแม่เธอเสร็จหรือยังเนี่ย ดูแม่ก่อน แม่เอ๋ยแม่อยู่ไหน
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เดี๋ยวจะไปตลาดกันนะคะ ไปซื้อของมาทำเมนูตอนเย็นแล้วทำอะไรดีคะ
ไม่รู้ค่ะ ทำอะไรกิน
ที่ตอนเย็นกินอะไรลูก
ก็ขออภัยด้วยนะครับผมรถบดกำลังทำถนนครับรถเกตนู่น
เดี๋ยวกันไหมนี่ ตอนเย็นเราจะกินหมูกระทะกัน
อยากกระดับเล่น
นาทีจะกินหมูกระทะนาทีเลี้ยงหมูกระทะใคร
อีหมอเขาได้แม่
เลี้ยงหมูกระทะแม่นะคะแม่เป็นนะคะแม่เป็น
อ้าวพ่อล่ะอ้าวพ่อล่ะ
แต่ว่าแม่เป็นคนจ่ายนะคะนาทีจะเลี้ยงนะคะ
ไปไปกันเลย
อะไรครับ
ไปอะไร
ไม่ไปเหรอ
ไปผู้เดียวก็ได้ดิ
ไม่ไปเหรอคะ นาทีอยากขี่ตรงไหน
จริงๆจังหลัง
ที่หลังพ่อปะ
ทำไมไม่ ทำไมไม่นั่งที่ตัวเอง
หลังแม่
เดี๋ยวแกแม่
เราจะได้ไปไหมวันนี้นะ
ไปก่อนเลย
โอเคนั่งหลัง โอเค โอเคโอเคครับ
Two thousand years later.
ตลาดไม่ไป
สี่นาทีก็มาถึงตลาดแล้วนะครับแต่ว่าตลาดดูโล่งๆ ไปไหนนะ
ของน้อย
A few minutes later.
หรือไม่จะจ่ายตังค์ ไม่จ่ายตังค์แล้ว
ได้แล้วค่ะอาหารทะเล
ไปแล้ว
พอแล้วค่ะไป
อะไรนะที พอแล้วกลับบ้านแล้วทีนี้นะ ได้ของครบแล้ว กลับบ้านกันครับ
A few minutes later.
ต่อไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อหมูค่ะ
<laughs> ไปแล้ว นี่นทีกำลังจะมาซื้อเนื้อครับ
Okay.
ปูอัดครับ ของชอบนทีครับ ยิ้มล่าเลย
อะไรอีก
เอาหมูนุ่มค่ะ
แต่หมูนุ่ม
หมูนุ่ม
อันนี้ไงหมูนุ่ม ไม่ใช่เหรอ หมูบาร์บีคิว
นี่ไงหมูนุ่ม
อ๋อนั่นไงหมูนุ่ม หมูนุ่มหนึ่งห่อ
หมูน้ำผึ้งนะนี่
นี่มั้งหมูนุ่ม
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวหาก่อน
หมูบาร์บีคิว
ดีเจอแล้วหมูนุ่ม ต่อไปนทีจะเอาอะไร
นี่ไง
นี่ไง
ของชอบของแม่
ของชอบของแม่นะคะ เบคอนนะคะ
สามช้อนเนาะ
โอเค ตัวป่วน
นาทีอะไรนะ หม้อ
ที ทำอะไร
อุ้ย อุ้ยไปกลับแล้ว
ปะปะ
กลับแล้ว ได้แล้ว
Two thousand years later.
เสร็จแล้ว นทีได้อะไรบ้าง นี่นะนทีก็จะทำเนื้อย่างให้กินนะคะ หมูนุ่ม
อืม
ซื้อจากซื้อจากห้องเย็น
Okay.
แล้วก็สามชั้นเบคอนนะ แล้วก็ปูอัด แล้วก็มีผักมีกุ้ง
อุ้ยนาทีมันเย็น
กุ้งใช่ไหม
มีกุ้ง เมียข่อย
อ่าแล้วก็กุ้งแล้วก็
ได้เมียละสิ
สามสิบกีบนะ แล้วก็
อาจะ
ฮะ
กินเลย
ผักนะครับ
อาจะกินนี่ อาจะ
มันยังไม่สุกลูก
เถียงกันกับแม่แล้วเอ้า
มันยังไม่สุก เอาเก็บไว้ก่อน มันยังเย็นอยู่แข็งอยู่นี่ โป๊กโป๊กเลย โป๊กโป๊กเลยนี่
ไป ไปเตรียมวัตถุดิบกัน ไปเลย
ไปค่ะ
A few minutes later.
นี่ที่ทำอะไรเนี่ย ที่ครับ ที่ทำอะไร ที่จะทำช่วยแม่เหรอ
จะแม่
ทำอะไรช่วยแม่
วันนี้
วุ่นวาย
ช่วยบุญมาช่วยแม่
อี
เอาไปแช่เตรียมวัตถุดิบกัน
Okay.
A few minutes later.
เรียบร้อยนะคะ
หมูนุ่ม
หมูนุ่มนะคะ พร้อม พร้อมรับประทานค่ะ
พร้อมรับประทานเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นสามชั้นเหรอ
สามชั้นค่ะ เราทำกินเองนะคะแบบง่ายๆ
ทำกินเองค่ะ
ประหยัดงบดีค่ะ งบใน หนึ่งพัน บาท
หมดเป็นพันพุ่นนะ เจ้าของวันเกิดมาแล้ว
Happy birthday to you อ่าร้องเพลงหน่อยลูก
เอาร้องเพลงไงร้องไง
Happy birthday to you อ่าร้องเพลง Happy birthday หน่อย
<laughs> หมดกัน ก็โดยรวมครับ จะได้แนวมาคนเบิ่งดู ก็มีผัก มีปูอัดของนที แล้วก็มีเนื้อ แล้วก็มีจุ้ง <laughs> กุ้งครับผม กุ้งตัวบักเอฟ แล้วก็มีหมึกด้วยใช่ไหม
มีหมึกด้วยค่ะ
Okay.
นี่ไงหมึก โอเคครับ ต่อไปก็ไปตั้งเตากันเลย ที่
เอาเตาไป
ตั้งเตากันครับ
A few minutes later.
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คนดังนะคะ ไหนคนดังจ๊ะเอ๋คนดังนะคะ
ครับผมวันนี้ก็รู้สึกนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึก
ได้รับหน้าที่เป็นคนดัง
อ๋อ ดีครับดีครับ ก็มือดำนิดหน่อยครับ ก็จะดังไฟครับ
<laughs> คนไทยเขาเรียกก่อไฟอ่ะพ่อ
วันนี้ผมเป็นคนดังนะฮะ
อ่ะคนดัง
ทีนี้ขยับก่อน ก็จะได้กินไม่ได้กินก็อยู่ที่คนดังนะฮะ ถ้าดังไฟติดก็ได้กิน ถ้าดังไฟไม่ติดก็ไม่ได้กินนะฮะ
กองเชียร์ อาทีเชียร์พ่อหน่อย เชียร์พ่อหน่อย พ่อสู้สู้
เดี๋ยวนี้
Two thousand years later.
ไฟแล้วก็ติดเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ พร้อมสำหรับการรับประทานนะครับ ดูสองแม่ลูกทำอะไรกัน
ดูน้องค่ะ
ไหน
อืม
ใครนี่ ฮะ
นี่นี่ใครนี่ลูก
ใครอ่ะ น้องทีใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
น้องทีใช่ไหม
น้องอะไรอ่ะ ไม่ใช่น้องทีเหรอ ไม่ใช่น้องทีเหรอครับ
น้องอะไรนะไม่ใช่น้องที
พี่เจ้า
ผู้ชา
น้องอะไร
เจ้าพี่เจ้าอย่าง
ใครใครถ้าไม่ใช่น้องทีแล้วเป็นใครนะ
ผู้ชาย นี่ไงน้องนาทีเด็กชายจิริวัฒน์ศิรวงศ์สิริพงศ์ นี่ไง น้องนาทีเด็กชายจิรวัฒน์สิริพงศ์ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ งานเข้าแล้วใครล่ะไม่ใช่
หมอน
A few minutes later.
โอเคครับเรียบร้อยแล้วพร้อมกิน ทีพร้อมกินยัง นทีพร้อมกินหรือยังครับ
นาทีกินแล้วครับปวดนะ
อะไรแม่จะไปทำอะไรเนาะ
เราจะไปเตรียมค่ะเราจะไปเตรียมนะคะเซอร์ไพรส์นทีค่ะ นทีจะรู้เรื่องไหมนี่
นทีไม่รู้เรื่องหรอกเซอร์ไพรส์ยังไง เจ้าของวันเกิดยังไม่รู้เรื่อง เขาทำอะไรกันเนาะ
สองปีเราก็เค้กเล็กๆก็ได้นะคะ ประหยัดแบบ ไม่ฟุ่มเฟือย
ปีนี้ปีนี้ปู่นอนอยู่โรงพยาบาลก็เลย ยังจัดเล็กๆเดี๋ยวให้ปู่ออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวสปอนเซอร์ใหญ่จะทำการสนับสนุน เอาละครับอยู่สองคนกับไอ้เน่ครับ ไหนดูสิ
สองขวบค่ะ
อายุสองขวบครับ ตอนนี้แม่กำลังจัดเตรียม เค้กวันเกิดให้นที อะไร มีอะไรนะ ตุ๊กตุนตุ๊กตา กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะน้ำตาลก้อน
น้ำตาลก้อน
ไว้ตรงไหนดีอะ
ไว้นั่นแหละ
เรียบร้อย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไฟนะคะพ่อ
ไฟ
ไฟค่ะ
เฮ้ยคนดังลืมไฟได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไฟก่อน
A few minutes later.
จุดไฟค่ะ
โอเคได้แล้วจุดไฟ
ไฟ
ปิดไฟไหม
ปิดไฟค่ะ ปิดไฟข้างนอกก่อนนะคะ
ปิดไฟข้างนอกก่อน อ่า Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
คนไปไหนไม่เห็นคนเลย
Happy birthday
Day Happy birthday นทีเดี๋ยวเข้าไปเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ไม่เห็นฮอตนาที <laughs> เฉย
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday to you เปิดไฟก่อนไหมค่อยเป่าเปิดไฟก่อน
ไฟก่อน
A few minutes later.
อ้าวเป่าเค้กก่อนนี่ไงเค้กมันเกิดของนทีอ่ะเป่าเค้กก่อนครับ
เป่าเค้กครับ
เย
เยี่ยมตบมือ
้ปรบมือเก่ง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 
ตบมือเร็วเก่งเยี่ยม
วันนี้เค้กของนทีนะครับ ดีใจไหมลูก
จ้า
ดีใจครับนทีจะกินตัวไหนครับ ตัวนี้อาหยิบเอาเลย
อะไรนะ อืมอร่อยไหม
มาให้แม่
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับ เอาไม่พูดไม่จาเลย
ครับ
อร่อยครับ
อะไรครับ
เอาให้พี่เนกินด้วย ตัวไหนจะให้พี่เน
เดียว
อ้าว เอาแล้วหยิบเลยเหรอ ให้แม่ไปตัดก่อน
ให้แม่ตัดก่อนเนาะ
แม่ตัดก่อนเนาะ
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราจะ ลงมือแล้วหมูกระทะนะคะซีนดาด
หมูกระทะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ไอ้นี่คนรอก็อยู่ด้วย โอเคลงมือกินหมูกระทะกัน